ระยะหายแบบที่3นะครับระยะหายแบบที่3ที่นึกได้ก็คืออะไรฮะคือเป็นผลมาจากการที่เราตีง่ายๆเกินไปนะครับสวิงลมเล่นๆนะครับทำรูทีนสวิงลมเล่นๆเกินไปนะครับขึ้นไม้ไม่เต็มสวิงนะครับก็จะทำให้ข้อ3เนี่ยมันเกิดขึ้นคือระยะหายคืออะไรครับปกติตัวเองก็ขึ้น backswing ขึ้นมามีความกว้างของสวิงอย่างเหมาะสมมีการหมุนลำตัวอย่างเหมาะสมแล้วแต่ปรากฏว่าตีไปตีมามันไม่หมุนซะงั้นและมันขึ้นแต่แขนพอมันขึ้นแต่แขนมันไปแต่แขนแขนซ้ายตึงแขนขวาอยู่มันก็โอเคนะมันจะโอเคนะใส่แขนซ้ายตึงแขนขวาอยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมแต่ไหล่ซ้ายอยู่ตรงกับเข่าซ้ายเห็นไหม ลำตัวมันไม่มีการหมุนไปพอลำตัวมันไม่มีการหมุนไปด้วยมันก็ตีแต่แขนพอตีแต่แขนเสร็จปุ๊บปรากฏว่าไงครับระยะมันก็หายไปนะครับระยะมันก็หายไปโดยอัตโนมัติดังนั้นไปตรวจเช็คอันนี้คือข้อที่3ที่ตีแล้วระยะหาย